คนอื่นไม่รู้เป็นยังไงสำหรับตัวเองมันรู้สึก relax ถูกจริตโอเคเลย สวัสดีค่ะดี้ชนานานุตาคมนะคะเป็นนางร้ายตัวแม่ค่ะผลงานละครตอนนี้ก็คือกระเช้าสีดานะคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะหยุดค่ะงดถ่ายเป็นภาพนิ่งอยู่กับบ้านนะคะเพราะว่าโควิดนั่นเองค่ะไม่มีเคล็ดลับอะไรนะคะเป็นคนที่ดูแลตัวเองมาตั้งแต่สาวขั้นแรกต้องออกกำลังกายกินอาหารให้ครบหมู่นะคะทานน้ำเยอะๆมีจิตใจที่แจ่มใสนะคะและมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงเช่นกันนะคะคือตอนแรกก็คืออ่านพวกรีวิวทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะแล้วทานประจำนะคะก็จะเป็น Cele Foos นะคะเราต้องกินวิตามินซีอยู่แล้วนะคะตัวนี้เขาก็มีวิตามินซีสูงนะคะแล้วก็รสชาติโอเคเลยรสชาติแบบว่าถูกจริตอะพูดง่ายๆนะคะที่มันไม่หวานเกินไปสำหรับตัวเองนะคะคนอื่นไม่รู้เป็นยังไงสำหรับตัวเองคิดว่ากินและคลายเครียดก่อนนอนเนี่ยถ้าบางทีเราอยากกินอะไรหวานๆใช่ไหมคะเราก็ชงกินนะคะเราก็รู้สึกว่าเรา relax นี่คือผลที่ได้สำหรับตัวเองนะคะแล้วก็มีวิตามินซีสูงตัวนี้สำคัญค่ะชอบทานตอนก่อนนอนนะคะชาติเขาดีอะนะคะกินแล้วก็ feeling ดีก็ชอบค่ะ